พูดคุยกันนะคะกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย โอ จี Bullion and Futures ค่ะ คุณวรุตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณโสภาครับ
ค่ะ คุณวรุตคะทองคำพยายามที่จะเลี้ยงตัวภาพยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ พยายามที่จะเลี้ยงตัวแล้วก็ดีดขึ้น รอบนี้ก็ทำคล้ายๆกันแต่ดีดขึ้นไปแล้วเนี่ยชนแนวต้านยังไงยังไงก็ยังไม่ยอมให้ผ่าน แต่ว่าย่อลงมารอบนี้ก็เหมือนจะพยายามทรงตัวที่กรอบบนละทำยังไงดีคะ
ครับ ทองคำมีลักษณะของการทรงตัวรักษาระดับไว้นะครับ แต่ราคาเนี่ยเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวใกล้กับกรอบหรือ channel เอ่อ sideway ด้านบนนะครับ โอกาสที่ราคาจะผ่านในส่วนของแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังมีอยู่นะครับ แต่เราคิดว่าการผ่านหรือการ breakout ระดับดังกล่าวขึ้นไป ยังมีแนวต้านสำคัญอีกหลายแนวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งเจ็ดเก้าห้า หนึ่งแปดศูนย์สาม ซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดของทองคำในรอบที่ผ่านมา แล้วก็เป็น high ในช่วงปี สองพันสิบสอง แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แนวต้านในระดับดังกล่าว ถือว่าเป็นโซนแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งครับ ก็ถ้าราคาไม่ย่อหรือไม่ปรับฐานลงมา หรือว่าไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามาสนับสนุนนะครับ เราคิดว่าการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของตัวราคาทองคำอาจจะขยับขึ้นไปได้ไม่ไกลครับ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำจะพยายามแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway ถึง sideway up นะครับ แต่ gap หรือกรอบด้านบนที่จะขยับขึ้นต่อดูเหมือนว่าจะเป็นไปอย่างจำกัดครับ นักลงทุนก็เลยเลือกที่จะไม่เสี่ยงในลักษณะของการไล่ซื้อ แต่คิดว่าถ้าราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาไม่มากนะครับ ราคายังสามารถทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ เรายังคาดการณ์ว่าน่าจะมีแรงเข้าซื้อเก็งกำไรสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ แล้วก็น่าจะพยุงและก็หนุนในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องขยับแนวรับสู้ไหมคะ
ครับ เอ่อ แนวรับเราขยับขึ้นมาครับ ก็ถ้าเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้นะครับ เราให้โซนแนวรับแรกในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นจุดที่เข้าเสี่ยงซื้อเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นครับ เอ่อ ทั้งนี้เนี่ยหากซื้อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกหก ไปขายที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็ยังมี gap หรือมีกรอบทำกำไรได้ประมาณ สิบ เหรียญ สิบ กว่าเหรียญถึง ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ยังถือว่ายังพอที่จะเล่นรอบทำกำไรได้ครับ ถ้าราคาไม่ผ่านในส่วนของ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ แต่ถ้าราคาผ่านไปได้เนี่ยเราประเมินต้านถัดไปในโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการในลักษณะของการค่อยๆทยอยขายทองคำออกมาตามบริเวณแนวต้านต่างๆ แล้วก็รอเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง ทั้งนี้ราคาทองคำนะครับ หากไปดูในส่วนของตัว indicator อย่างเช่นตัว อาร์ เอส ไอ หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มมีสัญญาณขายในตัว indicator ดังกล่าวในตัว Daily ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจัยพื้นฐานยังค่อนข้างสนับสนุนในส่วนของตัวทองคำ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะการระบาดในฝั่งสหรัฐ มีสถานการณ์แล้วก็มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อยู่ในระดับที่น่าวิตกกังวลนะครับ ทั้งนี้ครับรัฐนิวยอร์กยังเป็นรัฐที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด เอ่อ ขณะที่ เอ่อ ฟลอริดากำลังมีตัวเลขเพิ่มสูงขึ้น จนพยายามจะแซงในส่วนของตัวรัฐนิวยอร์กนะครับ แล้วก็รัฐเท็กซัสก็มีการออกมาประกาศถึงการคุมเข้มในส่วนของมาตรการ เอ่อ เป็นลักษณะของการเว้นระยะห่าง และก็การกลับมาปิดเศรษฐกิจอีกครั้งนะครับ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้หลายคนประเมินครับว่า เอ่อ หากเทียบกันจากทางฝั่งจีนหรือฝั่งยุโรปที่มีการเปิดเผยหรือรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่มีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นหรือกระเตื้องขึ้นหลังจากมีการเปิดเมืองในเดือนพฤษภามิถุนายนเป็นต้นมานะครับ เศรษฐกิจของจีนกับยุโรปเนี่ยน่าจะเติบโตแล้วก็แข็งแกร่งได้ดีกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐ เพราะว่าโซนจีนกับโซนยุโรปสามารถควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าหากมาเทียบกันกับฝั่งสหรัฐ ถึงแม้ว่าตัวเลขจะออกมาดีในระดับใกล้เคียงกันหรือไล่เลี่ยกัน แต่เศรษฐกิจของสหรัฐณปัจจุบันเนี่ยยังมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ ประเด็นดังกล่าวยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐถูกลดความน่าสนใจลง แล้วก็ มีแรงซื้อในส่วนของตัวสกุลเงินยูโร แล้วก็เอ่อ มีการคาดการณ์เกี่ยวกับทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งจีน ที่ยังคงมีทิศทางค่อนข้างสดใสนะครับ สถานการณ์หรือแนวโน้มดังกล่าว ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดอลลาร์ให้อ่อนค่าลง ซึ่งการร่วงลงของดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยที่ยังคงส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำในระยะนี้อยู่ครับ
ค่ะ มาดูกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Future บ้างนะคะ เมื่อวานเหมือนเราอั้นนะแต่บ่ายนี้ทำไมเราเหมือนเราจะเทตามแล้วล่ะคะ
อ่าครับ ช่วงเช้าดัชนีขยับขึ้นในลักษณะของการเปิดแกปหรือเป็นลักษณะของการกระโดดเปิดหลังจากที่บ้านเราปิดทำการในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยมีการขยับและมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น เอ่อ อย่างไรก็ตามครับ ต้องบอกว่าวันนี้เองตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเริ่มมีทิศทางแกว่งตัวผันผวนนะครับ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากกรณีของตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงมีแนวโน้มน่าวิตกกังวลอยู่นะครับ ประกอบกับสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งล่าสุดเอง ไมค์ปอมเปโอ ก็มีการออกมาส่งสัญญาณในลักษณะของการแบนในส่วนของบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยี แล้วก็ แซดคอม ของจีนนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีการส่งสัญญาณในลักษณะที่ว่า เอ่อ กำลังจะห้ามการใช้งานแอปพลิเคชันสังคมออนไลน์ต่างๆของจีนรวมทั้ง TikTok ด้วยนะครับ สถานการณ์ดังกล่าวก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่ส่งเอ่อที่ทางสหรัฐส่งสัญญาณให้จีนรับรู้นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยจะยังคงเดินหน้าในส่วนของแบรนด์ในส่วนของเทคโนโลยีจากทางฝั่งจีนอย่างต่อเนื่อง แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาส่งผลเชิงลบต่อการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง ทั้งนี้ครับอย่างไรก็ตามเรายังประเมินนะครับว่าแนวโน้มหรือดัชนีตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ อาจจะย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาไม่มากนัก ทั้งนี้ยังมีปัจจัยภายในประเทศเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางภาครัฐนะครับ ซึ่งนักลงทุนหวังว่าการประชุมของคณะรัฐมนตรีของไทยในวันที่ แปด กรกฎาคมหรือวันพรุ่งนี้ น่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงินประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทนะครับ แล้วก็จะเห็นความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการต่างๆ ความหวังดังกล่าวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะกลับเข้ามาพยุงตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ ให้มีลักษณะของการอ่อนตัวหรือย่อตัวในระดับจำกัดครับ ทั้งนี้ก็ให้แนวรับบริเวณ เก้าร้อยเจ็ด ถึง แปดร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะครับ ซึ่งหากไม่หลุดแนวรับระดับ แปดเก้าเก้า เรามองว่าเป็นลักษณะของการย่อหรือเป็นการอ่อนตัวลงมาเพื่อสะสมกำลัง หรือว่าไม่หลุดกรอบแนวรับที่เป็นทิศทางขาขึ้น ก็ยังมีโอกาสขยับและก็ดีดตัวขึ้นได้ต่อ โดยแนวต้านเนี่ยประเมินเอาไว้ในโซนระดับ เก้าร้อยยี่สิบสอง จุดครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณวรุตวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น time frame สิบห้า นาทีนะคะ ภาพโดยรวมจริงๆแล้วอะถ้าคุณผู้ชมจำได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยเขาผ่านทะลุแนวต้านขึ้นไปนะคะ ตอนนี้แนวต้านของวันนี้ไปอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง แล้ว หลังจากที่ช่วงเช้าเปิดแกลบขึ้นไปตามที่เราอั้นเอาไว้นะคะ แต่ว่าบ่ายนี้เริ่มเห็นดาวโจนส์ฟิวเจอร์เมื่อกี้ให้คุณผู้ชมดูแล้ว เริ่มที่จะอ่อนตัวลงมา แล้วก็เอเชียเริ่มที่จะอ่อนตัวลงมานะคะ แต่แหมใส่เส้นเส้น เจ็ดสิบห้า วันเข้าไปนี่ดูจะรับอยู่สำหรับ time frame ห้า นาทีนะคะ ภาพของการ ลงทุนคุณผู้ชมบอกว่าเอางี้ละกัน ดูที่แถวแถวแนวรับ เก้าร้อยเจ็ด แล้วก็อีกแนวรับหนึ่งคือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ยังคงเป็น sideway up เพราะว่า คิดว่าคิดว่าปัจจัยในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะมีการประชุมครม.วันพรุ่งนี้นี่น่าจะช่วยค้ำยันเอาไว้นะคะ ส่วนทองคำ เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มที่จะคุ้นชินกับตัวเลขแนวต้านนี้แล้วนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ยังเป็นแนวต้านสำคัญนะคะ ขึ้นไปคราวนี้แนวต้านถี่ยิบเลย <laughs> คุณบอกนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสาม นะ ถ้าย่อลงมาขยับแนวรับตามค่ะ ทองยังไม่ลงมายังแข็งแกร่งอยู่โมเมนตัมเป็นบวกก็ขยับแนวรับตามขึ้นไปนะคะสำหรับการ trading เก็งกำไรระยะสั้นนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก ขึ้นไปแนวต้านอย่าเพิ่งคิดอะไรแนวต้านคือแนวต้านขายก่อนนะคะแล้วค่อยรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ indicator ที่เราคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มมีสัญญาณขายแล้วนะคะ อ่ะกลับมาดูต่อที่บ้านเรา